แจ้งข้อหา 18 บอส บอสคนดังคนนี้เซ็นรับคนเดียว เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา มีรายงานความคืบหน้าคดีพิเศษหมายเลข 119 2567 ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีกับบริษัท The Icon Group จำกัด และผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยคณะพนักงานสอบสวนนำ โดยร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ ซึ่งเป็นโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษ และพันตำรวจโทอนุรักษ์โรจนิรันดรกิจผู้อำนวยการกองคดีคุ้มครองผู้บริโภคได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแก่ผู้ต้องหาทั้งหมด 18 รายและอีก 1. นิติบุคคลข้อกล่าวหาดังกล่าวประกอบด้วยพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และพรบขายตรงและตลาดแบบตรง พันตำรวจตรีวรนันท์เปิดเผยว่าทุกคนได้รับทราบข้อกล่าวหาแล้ว โดย DSI ได้สอบปากคำเบื้องต้น แต่หลายคนยังไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพราะขอเวลารวบรวมรายละเอียดเพื่อตอบข้อกล่าวหาในระยะเวลา 15 วันในกรณีของมินพิชยาวัฒนามนตรี ซึ่งถูกควบคุมตัวในทัณฑสถานหญิงกลางนั้นทางผู้ต้องหาได้ลงชื่อรับทราบข้อกล่าวหา และให้การไว้เรียบร้อยแล้ว แต่รายละเอียดในคำให้การยังไม่ถูกเปิดเผย ส่วนกรณีของนางสาวสวภาวงศาขา หรือบอสอุมมี่ที่กำลังพักรักษาตัวในทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่ DSI ได้เข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วเช่นกัน พันตำรวจตรีวรนันท์กล่าวเพิ่มเติมว่า DSI เปิดโอกาสให้ผู้ต้องหาชี้แจงภายใน 15 วันโดยยินดีรับฟังข้อมูลทั้งหมดที่ผู้ต้องหา จะนำเสนอมาชี้แจงเนื่องจาก DSI มีความเห็นว่าพฤติการในคดีนี้มีลักษณะคล้ายกับแชร์ลูกโซ่ แต่ก็เปิดโอกาสให้ผู้ต้องหาอธิบายเพื่อชี้แจงข้อแตกต่างอย่างเต็มที่